ใครกำลังมี plan จะไปชิราคาวาโกะแล้วไม่อยากปวดหัวเรื่องต้องจองรถบัสยังไง มาทางนี้เลยครับ ผมมีวิธีง่ายๆ แบบ walk in สบายๆ ไม่ต้องจองล่วงหน้ามาฝาก ทริปนี้เราใช้ทากายามะโฮคุริคุ Area Tourist Pass ในการเดินทางทั้งหมด ซึ่งสะดวกมาก เพราะพาสนี้สามารถใช้ขึ้นรถบัสไปชิราคาวาโกะได้เลย รอบนี้เราพักที่โทโยโกอิน Shin Takaoka เอกิชินคันเซ็น มินามิกูจิ ชื่อยาวนิดหนึ่ง แต่ location ดีมาก เดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงสถานีชินคันเซ็นแล้ว ที่สำคัญคือ ป้ายรถบัสไปชิราคาวาโกะอยู่หน้าโรงแรมเลยครับ เดินออกมาปุ๊บ เห็นป้ายปั๊บ แค่แสดงพาสก็ขึ้นรถได้เลย ไม่ต้องจองที่นั่งให้ยุ่งยาก โห work สุดๆ สำหรับใครอยากลองขึ้นแบบนี้ ป้ายรถบัสจะอยู่ที่ป้ายหมายเลข 4 นะครับ แค่ต่อแถวรอขึ้นตามรอบได้เลย โดยรถบัสจะมีวันละ 5 เที่ยว เที่ยวแรกประมาณ8โมง30 เที่ยวสุดท้ายประมาณบ่าย2โมง45 เหมาะมากสำหรับคนที่อยากไปเช้าเย็นกลับ หรืออยากพักต่อที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะ ใครที่ยังไม่มั่นใจเรื่องการจองลองใช้วิธีนี้ได้เลยครับ สะดวกง่าย ไม่เครียด เดินออกจากโรงแรมปุ๊บ ก็ขึ้นรถไปหมู่บ้านมรดกโลกได้เลย